นี่มาทำอะไรตรงนี้เหรอ กินข้าวเย็นแล้วหรือยัง หืม ทำไมดูไม่ค่อยร่าเริงเลยล่ะ ทะเลาะกับใครมาเหรอ หรือ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีเรื่องอะไร มาปรึกษาเคก็ได้นะ ถึงเคจะไม่ได้เก่งอะไร แต่ก็อยากช่วยคุณสบายใจขึ้นนะครับ เอาละ ฟังเคไว้นะ ชีวิตคนเราน่ะ ไม่มีอะไรที่สวยงามเสมอไปหรอก มันมีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ ลองคิดไปว่าเหมือนเราทอยเหรียญนั่นแหละ วันไหนที่ดวงดีหน่อย วันนั้นก็จะเป็นวันที่ดี แต่ถ้าวันไหนทอยออกมาได้แย่ ก็อย่าไปยอมแพ้ และคิดว่าไม่เป็นไร ยังไงพรุ่งนี้ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ คิดไว้แบบนี้นะ ถึงแม้ว่าจะโชคร้ายติดต่อกันหลายวันก็ตาม แต่ยังไงในวันที่โชคร้าย ก็จะต้องมีเรื่องดีๆอยู่บ้างแหละ ไม่มากก็น้อยนะ ส่วนเรื่องของความรักน่ะ อย่าไปเก็บเอามาคิดมากเลยนะ ไม่ว่าคุณจะจบกันด้วยยังไงก็ตาม ไม่ว่าวิธีไหนหรือว่ายังไง ทะเลาะกันหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าถ้ามันยังไม่ใช่อ่ะ ยังไงก็คือไม่ใช่ เคคิดเสมอเลยนะว่า ความรักอ่ะเมื่อถึงเวลามันก็จะมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะงั้น ทำตอนนี้ของคุณอ่ะให้ดีที่สุดนะ เพราะถ้า คุณทำดีแล้ว เดี๋ยวจะมีคนดีๆที่เขารักคุณที่เขาชอบในตัวคุณ ที่เขายอมรับในตัวคุณ โผล่ขึ้นมาให้คุณเจอเองแหละ แต่ว่า ถ้าระหว่างนั้น คุณทนไม่ไหว คุณไม่อยากอยู่คนเดียว คุณเศร้า คุณไม่มีที่ระบาย ก็มาหาเคได้นะคะ มาคุยกับเค มาเล่าให้เคฟัง และเคพร้อมที่อยู่ข้างๆและรับฟังคุณนะครับ เพราะงั้น ร่าเริงเข้าไว้นะคะ คนเก่งของเค ยิ้มไว้เยอะๆ การที่เรายิ้มมันทำให้เราสดใสขึ้นนะ ถ้ายังสดใสไม่มากพอก็มาหาเคเลย เคจะทำให้คุณหัวเราะเอง ด้วยเกียร์ของกระสอบทรายเคเลย <laughs> อยากใส่ feeling อย่างเงี้ย เอาละยังไงก็วันนี้ไปนอนได้แล้วนะคะ นี่ก็ดึกแล้วนะ ฝันดีนะคะ คนเก่ง พรุ่งนี้ มาพยายามด้วยกันนะ รักนะคะ <laughs>